กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง มาพบมาพอกับหมอบ้านนอกพี่น้องหายไป หนีไปเป็นปีพี่น้องบ่ได้อัดคลิป ไม่ถ่ายคลิปลง YouTube เนาะพี่น้อง เนื่องจากว่าถ่ายหยังก็บ่มีคนเบิ่ง <laughs> บ่จักได้เฮ็ดขี้คร้านเฮ็ดพี่น้อง ปากอ้อยมื้อนี้สิมากินอันซอยจุ๊พี่น้อง บ่เคยกินจักเทื่อแล้วนี่ครั้งแรกในชีวิตเพราะว่ามื้อนี้ได้ซี้นงัวสดๆพี่น้อง แจ่วเพี้ยขมๆเลย ผักเฮาก็หลายพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆอีก กินซอยจุ๊พี่น้อง เอาเบิ่งพี่น้อง สิเป็นจังไดสิกินได้บ่พี่น้อง บ่ได้มักกินซอยจุ๊มาเบิ่งนำกันได้อพี่น้องเด้อกดไลค์ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ เป็นปีแล้วพี่น้อง ปีหนึ่งแล้วบ่ได้อัดคลิปลงพี่น้อง เกี่ยวพี่น้อง เอามาพี่น้องมามาลองพี่น้อง ซอยจุ๊ โอ้ผักก็งามไปเลย ซอยจุ๊บ่ฮู้สิเฮ็ดแบบใดก่อน หวาดเสียวขนาด ลองบ่พี่น้อง โอ้ หวาดเสียวบ่เคยกินมามาลองบ่ สาม สามสิบกีบ ครั้งแรกได้นี่ทุกคนเลย หวาดเสียวบ่เคยกิน อ่ะลองมาพี่น้อง อืม อืม คักอยู่เลยทุกคน บะ เขาท่าอยู่เด้ เขาท่าเขาท่า เบิ้ง ตับหวานพี่น้องตับหวาน ตับหวาน ห่อหน่อยๆก่อนมันต้องห่อใหญ่ ครั้งแรกได้เนี่ย อ่าขอโทษขออภัยนะผมบ่กินดิบเด้อ อันนี้ก็บ่เคยจักเทื่อน บะ อ่า ลูกโดดเผ็ดว่ะ โอ้แซ่บเลยทุกคน ผมเคยกิน กิน ว่ามันครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งไปกินอยู่โคราชพี่น้องเห็นงานอยู่โคราชเห็นงานก่อสร้างอยู่โคราชพี่น้อง แล้วก็คนงานคือกันเผ็ดมาสู่กินพี่น้องซอยจุ ก็เลยลองเบิ่งกะ โอเคพี่น้อง กับบ่กล้ากิน พอได้ลองเบิ่งแล้วก็ คักคือกันพี่น้อง โอ้สมสมพ่อผลกินนะพี่น้องเนาะ แต่กี้คำละร้อยบาทยังบ่กิน ซอยจุไปอยู่โคราช เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปคนละคนกินซอยจุบ้าน ข้าวเหนียวกับแม่ ข้าวท่าไหม รู้สึกเผ็ดละบ้าน ข้าวท่าพี่น้องข้าวท่า โอ้สามสิบกี่กับ เมื่อแต่ตอนคั่วพุ่นละ ตับหวานตับหวาน อืม บ่เคยกินจักเถื่อพอแต่เกิด <coughs> กินเมืองผัดขากทุกคน ซอยจุ กับแจ่วขมๆว้าขมขนาด บอกว่าคักเลยพี่น้อง คักทุกคนคักคัก บ่เคยกินจักเถื่อครั้งแรกในชีวิต ผมเป็นครั้งแรกกินครั้งแรกดูโคราชพี่น้อง เส้นงานก่อสร้างอยู่โคราช โอ้แจ่วกับเผ็ดขนาดเลย เป็นแบบนั้นเนาะ จากคนบ่เคยกินดิบ บันซอยจุเลย อืม คักคักคัก มาทุกคนมา หน่อยๆบางๆบ่ได้เฮ็ดตอนใหญ่ดอก อืม บาโต คักคักคัก เพื่อนบ่เคยกินกระลองมาเลยคนเด้อ ลองเบิ่งซอยจุ บอกว่าจังสีเลย ซอยจุ แซ่บคักทุกคน โอ้ เผ็ดบ่ไหวพี่น้อง บ่ไหวบ่ไหวเผ็ดเผ็ด โอเคพี่น้อง พอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องนะ ซอยจุพี่น้อง บ่เคยกินนักเถื่อ กินยังบ่หมดนะ ครั้งแรกในชีวิต <laughs> บ๊ายบายพี่น้อง